สวัสดีครับ พบกับช่องกะแด๋มออนทัวร์ครับ วันนี้ก็จะพามา ดูการเตรียม องค์กฐิน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทอด วันนี้ก็มีการเตรียมตั้งองค์กฐิน เตรียมการเตรียมงาน เพื่อ ที่จะรองรับกฐินที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ ก็ เตรียมงานกันมาจริงๆแล้วก็ สองวัน สามวันวันนี้ ก็ยุ่งพอสมควรวันนี้ก็รู้สึกว่าอะไรก็เรียบร้อยขึ้น ก็ได้รับความร่วมมือจาก หลายๆฝ่าย ทั้งสองหมู่บ้าน ก็ ทำให้ ทุกอย่าง ก็ ดูเรียบร้อยสมบูรณ์ ก็เดินขอขอเดินชมกันไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็น เครื่องอุปโภคบริโภค สำหรับ หมู่กฐิน นี่ก็เป็นเต็นท์ สำหรับตั้งประลัมพิธีก็มีการตกแต่ง ทั้งกล้วยทั้งธง และก็ธงกฐิน ก็ตกแต่งกันเพียบพร้อม อันนี้ก็เป็นเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆสำหรับให้ ญาติโยมที่มาร่วมในงานกฐินได้นั่ง ฟังพระทำพิธี ก็ ปลาบปลื้มใจ สำหรับ ชาวบ้านทุกคนก็มาให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ช่วย ช่วยกันคนละมือคนละไม้คนละมือ อันนี้จะเป็น ส่วนสำหรับตั้งบูธสำหรับโรงทาน ก็มี คนที่จะมาตั้งโรงทานเยอะพอสมควร สองหมู่บ้านรวมแล้วก็สี่สิบกว่า ที่แจ้งมามีสี่สิบกว่ารายการ สี่สิบกว่าคน ก็ฝั่ง ของปุ่มผักกาดก็มีแจ้งมาแล้ว ยี่สิบ กว่าๆ แล้วก็ฝั่งทางหนองกระทุ่ม ฝั่งหมู่สิบเจ็ดก็อีก ยี่สิบ กว่าๆ ก็ถ้าใครมี เวลาก็มาจับจองหรือว่ามา เตรียมตั้งโต๊ะกันได้เลย เพราะโต๊ะถูกจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออก แล้วก็มีฝั่งทางเอ้ย ฝั่งใต้กับฝั่งเหนือและฝั่งตะวันออก อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงทานของ ทางวัด ก็จะมี เครื่องน้ำน้ำดื่มอาหารการกินที่เตรียมเข้าไว้เผื่อกรณีที่โรงทานไม่พอก็มาสามารถรับประทานที่ โรงครัวของทางวัดได้เลย ก็มีแม่ครัวของเราเนี่ย มาช่วยกันสับหมูล้างจานเตรียมเพื่อเตรียม ปรุงอาหารเข้าไว้รับผู้ที่จะมาเดินทางมา ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็จะมีการแห่กฐินเพื่อที่จะเอาไปตั้งที่วัด แล้วก็มีบางส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างตัวจังหวัดนครสวรรค์ทางกรุงเทพ ก็จะเดินทางกันในคืนนี้ และก็จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ก็จะแห่วนรอบ วิหารอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้แห่องค์กฐินจากบ้านเพื่อจะเอาไปตั้งที่วัด ก็จะมีการเตรียม อาหารการกินไว้สำหรับคนที่เดินทางแห่กฐินไปในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ ขอ ให้บุญนี้จง เกิดแก่ทุกคนที่มา และก็ที่ไม่มาแต่ว่าได้ส่ง ปัจจัยมาร่วมในการกฐินในครั้งนี้ ก็ ปลาบปลื้มใจกันทั่วหน้า อันนี้ก็กำลังจะปรุงอาหารกัน ปรุงกับข้าว เพราะอีกสัก ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงกฐินกองแรกก็จะแห่มาจากบ้านบุงประกาศ เพราะว่ากฐินของบุงประกาศนี้จะแห่กันมาในรอบเช้า สามโมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็มากินอาหารเที่ยงกันที่นี่ แล้วก็ส่วนในส่วนของ รอบบ่ายก็จะเป็น แห่ของ บ้านหนองกระทุ่ม ก็จะแห่จากบ้านของ โยมออด คือ คุณวินัยจันดีและญาติ ได้ตั้งเป็นองค์กฐินกองใหญ่อีกกองหนึ่ง แล้วก็มีกองของชาวบ้านทั่วไปเอามารวมกัน แล้วก็จะแห่จากทางบ้านของ โยมบังออน เพ็งคล้าย จะแห่จากโน่นมาแล้วก็ มาที่วัด เอามารวมกันที่วัดอีกทีหนึ่งเมื่อตอนบ่าย อันนี้ก็เข้ามารับประทานอาหารเช้ากัน มี หลายคนอยู่ โยมบังออน โยมออน วงพาด โยมบังออนเพ็งคล้าย โยมสำเนียง ก็มารับประทานอาหารเช้ากัน พอหลังจากที่พระได้ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเพื่อจะไป ช่วยงานกฐินเขาต่อ จะไปดูแลเรื่อง กฐิน เรื่อง เรื่อง เรื่องสถานที่ต่อ เดี๋ยวตอนนี้ก็คนถ่ายก็ มานั่งรวมกับเขาเตรียมที่จะ กินขนม เพราะว่าได้กินข้าวมาจากบ้านเป็นในบางส่วนแล้ว ก็ อิ่มบุญไปตามๆกัน ขอบุญนี้จงเกิดแก่ทุกคน อันนี้ก็เป็นบริเวณประตูทางเข้าวัด ซึ่งก็ มีรถ แคนได้เดินทางเข้ามาที่วัดเป็นที่เรียบร้อย ก็ มาก่อนที่จะมีการ แห่กันอีกทีหนึ่งเพื่อมาเตรียมงาน วันนี้ตอนเช้ารถแคนก็จะไปแห่ของบุมอากาศ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะมาแห่ของ หนองกระทุ่ม คือ จ้างเหมาวันกันไปเลย แล้วก็จะมีพวกนี้ แห่รอบ วิหารอีกทีหนึ่ง ก็แต่ก็ไม่ทราบดูไม่ชัดว่าเป็นแคนวงไหน แต่ก็คง เล่นเหมือนเหมือนกันส่วนมากก็จะเป็นแคนที่มีชื่อเสียงในบ้านเรานี่แหละ นี่ก็เป็นบริเวณรอบวัด ซึ่งเริ่มปลูกต้นไม้พระท่านได้เริ่มเอามา ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เริ่มโตขึ้นหลาย วันข้างหน้าก็จะทำให้บริเวณนี้ได้ร่มรื่นขึ้น มีร่ม ได้ พักอาศัยกัน ต้นไม้บางส่วนก็ ตายไปบ้างก็มี ก็ได้เอามาปลูกเสริมเพื่อให้ ทดแทนกันบริเวณต้นที่ตายไป อันนี้ก็เป็นบ่อบาดาลที่มีโยมใจดีคือโยม วินัยจันดีได้มาเจาะเขาไว้สำรอง ก็ ดูแล้วก็ไม่ น้ำอยู่ไม่ลึกเท่าไหร่ประมาณเมตรหนึ่ง หน้าปีนี้เป็นหน้าฝนน้ำก็อาจจะตื้นหน่อย นี่เป็นบริเวณวัด ช่างก็เริ่มเดิน ไฟฟ้า เพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืนของคืนนี้ ซึ่งจะมีการเตรียมงานเตรียมอะไรกันในเวลากลางคืนด้วย อันนี้เป็นบ่อตั้งแต่สมัย โอ้โห ถ้าจะใช้ต้องสูบน้ำออกและลุบ่อใหม่ ก็ไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีแล้ว อันนี้ก็เป็น โยมแกได้เสียสละนำรถมาไว้สำหรับใช้ปรับพื้นที่วัด กับเครื่องตัก ดินทรายเพื่อที่จะเอาไปโรยตามหลุมตามบ่อที่เป็นน้ำขัง เพื่อจะได้ สะดวกและก็แห้งต่อการเดินหรือว่า รถเข้ามาจอด ก็เป็นการเสียสละของโยมเจี๊ยบ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เข้ามาเสียสละมาดูแลมาช่วยจัด ตั้งแต่เริ่มงานวันแรกเลย อันนี้ก็ผลิตเอง ใช้ ออกแบบเอง คิดเองทำเอง ออกเอง อันนี้ก็เป็นใบดันก็ทำเองเหมือนกัน เอาไว้สำหรับปรับที่ก็ ถ้าใครจะติดต่อหรือว่าอยากทำก็มา ขอคำปรึกษาได้ แกยินดีให้คำปรึกษาเสมอ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กด แชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ